สวัสดีครับที่นี่ ร้อยแปด ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมา แนะนำครีมกันแดด เป็นครีมกันแดด รุ่นที่น้องมิ้น ไอโรมอโลนเป็น เป็นพรีเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็ใช้กันบ่อยๆนี่เป็นรุ่นนี้ เป็น Skinsista ก็ ผมก็จะใช้ครีมกันแดดบ่อยนะครับเนื่องจากว่าต้องออกมา กลางแจ้ง แล้วก็เจ้านี้ก็เป็นขนาดที่ทดลองใช้อะนะ เป็นซองสามารถหาซื้อได้ใกล้ๆบ้านท่านหรือในแอปพลิเคชันยอดนิยมเราก็มีจำหน่ายนะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดซองทดสอบกันให้ดูเลยแล้วกัน เปิดหัวด้วย ก็จะหักหัวออกมาอย่างเงี้ย แล้วใช้ไม่หมดก็เป็นเกลียวปิดเข้าไปได้เหมือนเดิมแบบนี้นะครับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ หน้าซองก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เขาเคลมเอาไว้ว่าเป็นเนื้อมูสซึมเร็วไม่อุดตันผิวนะ ส่วนใหญ่ที่ผมทาก็จะประมาณนี้ ที่จะโดนปะทะบ่อยๆที่สุดก็คือโซนนี้แหละ ผมเป็นคนที่แปลกไม่ได้ ทาครีมกันแดดทั้งหน้ามันจะมีส่วนที่ เปราะบางอยู่กับส่วนที่หนา หรือใครใช้ยังไงก็ บอกเลยนะครับส่วนตัวผมใช้ลักษณะเนี้ย แล้วก็แถว จุดสัมผัสที่คาดว่าจะโดนแดดนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าถ้าผมได้เป็น sun pad sun pad มันก็จะเป็น อุปกรณ์กันแดดเหมือนกันเป็นเทปกันแดด ที่แปะเป็นลักษณะนี้นะ ในโซนเนี้ย แล้วก็ ช่วยป้องกันแสง ยู วี ได้ แล้วเมื่อผมไปหาข้อมูลมาได้ว่าทำไมเขาถึงต้องแปะ กันแดด ในบริเวณนี้ เราจะเห็นพวกนักอเมริกันฟุตบอลนะชอบทา เคยได้ยินมาว่ามันลดแสงสะท้อนหรืออะไรอย่างเนี้ยแหละแต่ข้อมูลยังไม่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวจะไปค้นมาแล้วก็จะมารีวิวแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน นะครับ มันมีซันแพดอยู่หลายยี่ห้อที่นอกเหนือจากอันนี้อันนี้เป็นครีมนะกันแดด มีขายอยู่ทั่วไปลิงก์ที่จะสั่งซื้อเดี๋ยวผมก็จะเอาวางไว้ให้เช่นกันนะ ส่วนตัวผมใช้มาพักหนึ่งแล้วล่ะ ก็ลองใช้ไปหลายๆแบบ อันนี้ก็ดีนะแห้งแล้วเนี่ย สบายด้วยเวลาเรากิจกรรมออกแดดไป กีฬาที่มันต้องไปกลางแจ้งหรือไป เที่ยวทะเลไปตกปลาหรือ มีกิจกรรมต่างๆนะนะก็ช่วยได้ พกไปครับจะได้ไม่ลืม ส่วนเป็นขวดขวดใหญ่ๆก็เอาใช้ที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ